นะคะอ่าแล้ววันนี้หนูจะทำให้พี่ๆทานกันนะคะส่วนผสมก็มีโยเกิร์ต มีใบชะมวง มีน้ำเอ่อน้ำเชื่อม อ่า แล้วก็ แค่นั้นเอง แต่ที่หนูเสริมไปอีกคือนมสด เราจะใส่แทนน้ำที่เราจะปั่น อ่า นะคะ เราปั่นไปปั่นมาปั่นไปปั่นจนมันเป็นเนื้อเป็นเนยเดียวกันนะคะ แล้วเราก็ใส่แก้ว แต่เรามันจะสนุกสนานเวลาเราจะจัดแก้วนะคะ บางคนก็ใส่โยเกิร์ตข้างล่าง บางคนก็ใส่น้ำผึ้งบน
อันนี้คืออะไรคะเนี่ยน้ำอะไร
วุ้นค่ะ
เวลาทำข่าวต้องถ่ายให้เห็นชัด
สอง
ไม่เป็นไรค่ะฟังก็ได้
ไม่ค่ะนี่คือทานได้เลยค่ะ พร้อมทานนะคะ พร้อมทานเลย ฝั่งนู้นได้นะคะ แตกต่างจากที่เราเคยกินไหม นะคะ
อันนี้จะไม่ค่อยกรอบนะเนี่ยข้าวมันหนา อันเนี้ย